แค่มายืมใช้เฉยๆทำอย่างกับพวกฉันน่ะมาขอร้านแกอย่างนั้นแหละ
ทั้งข้าวทั้งไข่
มะม่วงก็ไม่เว้น
ทำอะไรไม่เคยเกรงใจพอเห็นว่าตัวเองแก่กว่าจะทำนิสัยยังไงก็ได้เหรอ
ไอ้พวกขี้งกหาข้ออ้างไปเรื่อยจะจับเด็กกินให้หมดสวนเลย
คนพวกนี้ต้องโดนสั่งสอนจะได้หลาบจำ
นุชไอ นุชไอ เอ้า ไปไหนกันหมดเนี่ย ไม่เห็นใครเลย
ลองโทรถามดูสิ
ฮัลโหล นุช นี่พี่แอนเองนะ พี่จะมายืมอุปกรณ์ทำข้าวไข่เจียว พอดีของในบ้านพี่ไม่ครบ
คงไม่ได้จ้ะพี่แอน วันนี้หนูกับไอซ์จะกลับไปเปิดร้าน นี่ก็ออกมาทำธุระที่ธนาคาร เสร็จแล้วก็จะรีบกลับเข้าร้านจ้ะ
ก็พี่ขอใช้ก่อนได้ไหมล่ะ แค่นี้เอง แรงน้ำใจกันจริงๆ
นั่นเนี่ยเอามาดิเป็นเด็กเป็นเล็กมาปฏิเสธผู้ใหญ่ได้ไงแค่มายืมใช้เฉยๆทำอย่างกับพวกฉันน่ะมาขอร้านแกอย่างนั้นแหละ เฮ้ย
ฉันว่าจะไม่พูดแล้ว มีหมามาคุยหาของกินที่ร้านของแก ฉันก็ช่วยไล่หมาให้ เพราะคิดว่าสนิทกัน ถ้ารู้แบบนี้นะ ฉันปล่อยให้หมามันคาบของร้านแกไปกินหมดแล้ว
ได้จ้ะได้จ้ะ หนูขอโทษ หนูผิดเองที่พูดจาไม่ดี หนูให้พี่แอนยืมก็ได้จ้ะ แล้วก็ขอบคุณด้วยนะจ๊ะ ที่ดูร้านให้ตอนที่หนูไม่อยู่
แค่ยืมของเอง จะงกอะไรนักหนา แค่นี้นะ
เด็กสมัยนี้มันยังไงไม่รู้อะไรเลยการช่วยเหลือผู้ใหญ่มันเหมือนการทำบุญที่ยิ่งใหญ่เลยนะ
พี่
เดี๋ยวแกนะเอาขายไปทั้งแผงเลยตักข้าวไปด้วยน้ำมันน้ำปลาเอาไปด้วย
โอเค
โอ้ย หมูสับไข่เจียวหมูสับ อืมกระทะ ยัง
ได้แล้ว ไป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  เฮ้ย พี่ เอา
มา
น้ำปลาใส่ไป ไปไปไป
ไป
เอาของไปหมดเลยเหรอ อุตส่าห์คิดว่ากลับมาแล้วจะได้เปิดร้านเลย ต้องมาเสียเวลาอีก
เป็นแบบนี้ตลอด ทำอะไรไม่เคยเกรงใจ พอเห็นว่าตัวเองแก่กว่า จะทำนิสัยยังไงก็ได้เหรอ ดูสิ ทั้งข้าว ทั้งไข่ เอาไปหมดเลย ไม่คิดจะซื้อเองกันบ้างเลยหรือไง
โอ้ย
ตักข้าวสิ
ได้พี่
ไข่เจียวหมูสับ หอมหอม หอมหอมกินข้าวกันดีกว่า
กินเลยพี่
อืมอืม
สุดยอดเลยพี่ไข่เจียวหมูสับ โอ้ย อิ่มสุดๆไปเลยพี่
โอ้ย อิ่ม
พี่แอน ไหนบอกว่าขอยืมแค่อุปกรณ์ทำไข่เจียวไง แล้วทำไมถึงเอาไข่มาทั้งแผง แล้วก็คดข้าวมาเกือบหมดหม้อเลย
แล้วก็เอาเตาแก๊สกระทะ น้ำมัน น้ำปลา แล้วก็มีหมูสับด้วย เอามาหมดแบบเนี้ย พวกเราจะเปิดร้านกันยังไงครับ
ก็ฉันบอกไปแล้วนี่ ว่าขอยืมอุปกรณ์ทำไข่เจียว อะไรที่มันทำไข่เจียวได้ ก็เอามาหมดแหละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยฉันล้างไปคืนให้กันแล้วกัน ตอนนี้ฉันอิ่มแล้ว หนังท้องตึง หนังตามันก็หย่อน ฉันสองคนจะเข้าไปนอน
แต่หนูจะเปิดร้านวันนี้ ของทั้งหมดก็อยู่ที่นี่ แล้วพวกเราจะเปิดร้านยังไง
ถ้ารีบมาก ก็ขนไปเอง ให้พวกฉันขนไปตอนนี้ไม่ไหวหรอก พอดีเพิ่งกินข้าวเสร็จ พวกฉันสองคนเป็นคนเหนื่อยง่าย
แต่ว่า
ก็ได้จ้ะ เดี๋ยวพวกเราขนกลับร้านเอง
เออ
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวเลยจริงๆทั้งขนุนมะยงชิด มะม่วงก็ไม่เว้น เอาไปตั้งหลายลูกฉันปลูกอะใช้ทั้งทุนทั้งแรงอย่าให้รู้นะว่าเป็นใคร
จะเป็นใครไปได้อีกล่ะลุงเปียก ก็คนเห็นแก่ตัวประจำหมู่บ้านเราไง ผมเห็นมาเด็ดไปตั้งหลายรอบแล้ว บอกก็ไม่ฟัง
อ๋อ ว่าแล้วเห็นมาด้อมๆมองๆที่สวนฉันบ่อยๆพอถามก็บอกว่าหวังดีมาช่วยเฝ้าสวนให้ ที่แท้ก็มาขโมยนี่เอง
ฉันห้ามแล้วนะลุง แต่เขาก็ไม่ฟัง ยังมาเถียงฉันอีก ว่าถ้าไม่เด็ดก็ลอกก็มากินอยู่ดี
เตือนก็ไม่ฟัง ห้ามก็ไม่ได้ มีคำพูดมาเถียงตลอด
คนพวกนี้ ต้องโดนสั่งสอนจะได้หลาบจำ
เฮ้ยอย่าเด็ด
ลุงเปียกเขาฉีดยาเอาไว้จ้ะ
ฉีดแล้วมันเกี่ยวอะไรกับไม่ให้ฉันเด็ด
ไอ้พวกขี้งก หาข้ออ้างไปเรื่อย ห้ามดีนัก จะจับเด็ดกินให้หมดสวนเลย
ห้ามเด็ดงั้นเหรอ ได้ ฉันไม่เด็ดก็ได้
อืม
อือหือ
อืม แซ่บแซ่บ อื
สุดยอด
ม มั่งมั่งมั่ง
โอ้ย แซ่บ สุดๆ
พวกแกสองคนอีกแล้วเหรอ ฉันเขียนป้ายติดเอาไว้แล้ว ห้ามเด็ดลงมากิน
อะไรลุง พูดให้มันถูกหน่อย ในป้าย มันก็เขียนไว้ว่าห้ามเด็ด นี่ไง พวกฉันไม่ได้เด็ดเลยสักลูกนึง
ส่วนเรื่องฉีดยาไม่ต้องห่วงเลย เพราะพวกฉันปอกเปลือกออกหมดเรียบร้อย ยาไม่ตกถึงท้องแน่นอน
ถึงจะปอกเปลือกออกไปก็แค่นั้นแหละ เพราะฉันไม่ได้ฉีดที่เปลือก ฉันฉีดเข้าไปในเนื้อเลย
อุ้ย อุ้ย โอ้ย อุ้ยอุ้ย
ดูเหมือนยาที่ฉันฉีดเข้าไป จะออกฤทธิ์เร็วกว่าที่ฉันคิดนะเนี่ย
โอ้โอ้ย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 ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวก่อน ฉันปวดท้องมากกว่าแก ให้ฉันไปก่อนเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ฉันเข้าก่อนโอ้โอ้ยจะไม่ไหวแล้วโอ้ย
ให้ฉันเข้าก่อนนะ ฉันไม่ไหวแล้วฉันจะรอดแล้ว
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ย พี่แม่ โอ๊ยโอ้ฉันไม่มีแรงจะเดินเข้าห้องน้ำแล้วอ่ะ
โอ้ย โอ้ ไปส่งพวกฉันสองคนที่โรงพยาบาลหน่อยได้ไหมฉันขอร้องล่ะ จะปล่อยพวกฉันสองคนไว้แบบเนี้ย โอ้ยพวกฉันสองคนได้นอนเฝ้าห้องน้ำแน่ๆเลยอ่ะ
นะ ช่วยฉันสองคนหน่อยเถอะนะครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วฉันสองคนจะไม่ขออะไรอีกแล้ว
ก็ได้ แต่พวกพี่ต้องสัญญาว่าจะกลับตัวไม่ทำแบบนี้อีก ถ้าอยากได้ก็ต้องขอ แล้วถ้าขอแล้วเขาไม่ให้ก็ต้องหยุดห้ามเซ้าซี้
ได้ได้ฉันสองคนจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว
แล้วตอนเนี้ยพวกฉันยอมทุกอย่างแล้ว ขอแค่พาฉันไปส่งโรงพยาบาลหน่อยเถอะนะ
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันออกค่ารักษาให้หนึ่งพันบาทก็แล้วกัน ที่พวกเธอเป็นแบบนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะฉัน
ขอบคุณนะลุงเปียกที่ยอมช่วยพวกเราสองคนอะ
งั้นรีบไปเถอะครับ ไป
ค่อยๆนะจ๊ะ
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย